การเป็นช่างนานๆมันต้องรู้จัก ใช้สายตาวัดแทนไม้บรรทัด และสิ่งสำคัญก็คือ ต้องพยายามรักษาระดับ ฝีมือตัวเอง ทุกวันเราต้องเพิ่มคุณภาพ ให้กับตัวเอง เพิ่มคุณภาพฝีมือตัวเองขึ้น ถ้ามันขึ้นไม่ได้ ก็ให้มันอยู่ในระดับ เดิมอย่าให้มันตกต่ำลง มันต้องเพิ่มทุกวัน ตัวนี้ไม่สวย ตัวต่อไปก็ต้องสวย ตัวต่อไปไม่สวยตัวต่อไปก็ต้องสวย เขาเรียกว่าพัฒนาฝีมือแรงงาน ตัวเองอย่าให้ตกต่ำ อยู่ที่ไหนไม่เกี่ยว